เย้ สวัสดีฮะ พวกเราโกโบ
ทวินตี้
ทวินตี้ วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรคะ
ตอนนี้ กินหมูกระทะ
กินหมูกระทะ
ร้าน ร้านแถวบ้านอืมใกล้ๆบ้านเลย
ใกล้ๆบ้าน ร้านวาสนา อ่ะ เรามาดูกันว่าเป็นยังไง อ่า เด็กเดินไปเลย นี่ร้านนี้นะคะ <laughs> มีแต่คนมอง เอาตอนนี้เลยเหรอ ตอนนี้เลยเหรอ เออโต๊ะเนี้ยละ แล้วโต๊ะข้างในหน่อยอ่ะ มันมีพัดลม ข้างในเหรอ
อะไรมาปะวะ
อ่าเด็ก ทำเลย สัมภาษณ์บีก่อนบี
โอ้ยกูโซม
ร้านนี้อร่อยไหม
อร่อย
กินบ่อยยัง
กินไปครั้งหนึ่ง
ครั้งเดียว
อืม
เด็กกินไปสองครั้ง
เด็กกินไปกี่ครั้งนะลูก
สองครั้งครั้งนี้ครั้งที่สาม
อ๋อ กินกับคุณครูใช่ไหม
ใช่ พามาเรียน
มีกัดกันยังไง หม้อหมูกระทะ
ขึ้นมาไม่ต้องใช้เลย ใช้น้ำจิ้มเขา
ตะเกียบค่ะ อาฝา ตะเกียบ กินให้คุณนายดี จิ้ม น้ำจิ้มอันไหนอร่อย
อันนี้น้ำจิ้มหมูกระทะอันนี้ซีฟู้ด
มาแล้ว
โอ้
นี่ครับนี่ครับ อันนี้อร่อย อันนี้เหรอ
นี่ผักเจ็ดผัก
มีเซตผัก อ่า อันนี้
น่ากินมาก
มีเยอะมาก
อืม มา
ครบรส
หลดเลย
อร่อยย่อย
คุณนายบีอยากกิน
ขอบใจเดี๋ยวกูเป็นอาราเล่
กินน้ำส้ม
กูชอบกินน้ำส้ม
โอ้นายบีสั่ง
แต่ อืมน้ำส้ม
ทำไมชอบกินน้ำส้มเพราะเป็นน้ำนางเอก
ใช่เพราะกูเป็นนางเอก
เป็นน้ำนางเอก
ใช่ ถ้าเป็นนางร้ายต้องกินน้ำแดง มายังมาแล้วมั้งมาแล้วเอาทุกคนเถอะ
มาแล้ว เราต้องหลบ อ้าว
เกิดอะไรขึ้น What happened
เกิดอะไรขึ้นกับโต๊ะเรา
ตำปี
อุ้ยน้องคนนั้นน่ารักมากเลยอ่ะ
เออ
หมูเด็กๆเลย
เด็กชอบกินน้ำจิ้มมันไหนลูก สองอันเลยปะ มาแล้วมาแล้ว
อ่ะเด็กระวัง
มาแล้ว
อ๋อพัดลม
อ๋อต้องรอให้พัดลมไปก่อน มาแล้ว
โอ้ เป่า อี
ว่างเลยฮะ อ่ะ ขอบคุณฮะโอ้เอาละ อันนี้เอาเทน้ำซุปอ่าเดี๋ยวเทน้ำซุปก่อน
อาเทียมซุปเลย อย่าเพิ่งวางของนะลูกรอให้กระทะมันร้อนก่อน
เพราะมันจะได้ไม่ติด
ถ้าไม่งั้นมันจะติด รอแป๊บหนึ่งรอให้มันร้อนเดือดจัดๆก่อนแล้วค่อยวาง
คุณนายบีเขาชำนาญเรื่องหมูกระทะ
ไม่ไม่ชำนาญไม่ค่อยได้กิน
ให้คุณนายบีใส่ผักกับเด็ก
ใส่น้ำเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งด้วยลูกน้ำน้อยจัง
อ่าเดี๋ยวใส่เลย เต้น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  บิวตี้หิวขนาดกินผักเล่นแล้วเหรอลูก
เออบิวตี้มันมาถึงมันชอบกินผักเล่นก่อนตลอด
อ๋อ ให้คุณนายบี
เออ
ระวังควันเข้าหน้า พอเข้าหน้าแล้วลืมตาไม่ได้
อ่าเดี๋ยวเรามาดูซิว่าตรงนี้มันมีอะไรบ้าง
วันหลังต้องให้พี่ปุ้มลงมากิน
อันนี้ได้ป้าปุ้มน่าชอบแต่วันเย็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปให้ป้าปุ้มดู
ป้าปุ้มเป็นคน ป้าปุ้มเป็นคนที่ชอบกินแบบหมูแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยแบบหมูกระทะที่เป็นหมูกระทะแบบเนี้ย
มาเลยคีบเลยลงมา
อ่ะ เนี่ยหมูหมูหยิบกิน
โกโบชอบปลาหมึก
เออ
เออโกโบชอบปลาหมึกปลาหมึกให้โกโบ ชอบเต้าหู้ ปลาหมึกมีน้อยชิ้นหนูไม่ต้องกินนะให้โกโบไปเลย
อ๋อไม่เป็นไรหรอกกินไปเถอะ
เออให้ไปเถอะมันมีแค่สองชิ้นเอง
ย่างเลย คุณนายบีเขาย่าง
เออ เออ
กินปลาหมึก
อืมให้โกโบไปนะ
ทีละชิ้นก็ได้ลูก
เออโตกินไปเถอะเด็กมันก็ได้กินอะไรบ่อยของมันเอง
น่ากินมาก
มันเส้นกินได้
กินได้แล้วลูกวุ้นเส้น
เนอะลูกถ้ามันดูนิ่มๆแล้วก็กินได้แล้วลูก
ถ้าดูนิ่มๆแล้วก็กินได้แล้ว
ยาว
ไปลงลวกไป ลวกซะละ
หมูที่นี่นิ่มไหม
นิ่ม อร่อย โอเค อันนี้น่าจะได้ละ
เวลามากับคุณครูคุณครูสั่งชุดนี้ป่ะลูก
ชุดห้าร้อย
กี่กี่ชุด
หลายหลายชุดเลย
หลายชุด เพราะว่าเด็กหลายคน
หลายหลายชุดมาก
อืมไม่พอกินหรอกนะเด็กหลายคน
อืม
นักเรียนเก้าคน
อืม
ห้าคน
นี่น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มเขา น้ำจิ้มเขาก็จะแบบเนี่ยค่ะ น้ำจิ้มเขาก็เลยนะ แล้วก็มีเป็นซีฟู้ด
เอาไงเป็น
เป็นซีฟู้ดด้วยนะคะ คุณนายบีเอามาให้แล้ว อันเดี๋ยวลองชิมปลาหมึกก็ต้องจิ้มซีฟู้ด
อืม
ปลาหมึกจิ้มซีฟู้ดดูว่าเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวโกโบจะชิมปลาหมึกนะคะ นี่ปลาหมึก
ทำไมไม่กินแต่จิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้มซีฟู้ดก่อนไง แล้วไปปลาหมึก
บิวตี้ชอบกินตับด้วยเหรอลูก
น้ำจิ้มเปรี้ยวมาก แบบซีฟู้ดแบบตำเปรี้ยวเลย
อันนี้เป็นหมู
อ่ะ present เลย
หมูจากกระทะเลย
อืมอ่ะกินเลยค่ะ
โอ้โห
อร่อยไหมคะ
มาก
เด็กชอบจิ้มอันไหน บิวตี้อ่ะ ชิมเลย โอ้ กุ้งกุ้ง
กินเลยลูก
ไปเลย อืม
อืมเจ็บแผลร้อนใน
คุณนายบีอ้ำอ้ำตับให้ดูคำหนึ่งหน่อยเร็ว
อร่อย
อ้ำตับให้ดูคำหนึ่ง
ไม่เอาเจ็บเจ็บ
เออเร็วๆ
ไม่ได้
อืม
มาม่ายังชอบ
อืมอร่อยไหม
ก็อร่อยดี
นี่ น้ำจิ้มหมูกระทะ
เนี่ยผักลูก
ชิมกัน
โอ๊ย
เรามาชิมกันนะคะน้ำจิ้มหมูกระทะ อืม
เดี๋ยวจะไม่เหนื่อย
อืม อีกอันนึงมันจะออกหวานๆน้ำจิ้มอันเนี้ยมันจะออกหวานๆอีกอันนึงมันจะเปรี้ยวๆ ผัก เป็นวุ้นเส้น อันนี้วุ้นเส้น แล้วเราก็จะใส่ น้ำจิ้มซีฟู้ดเอ้ยน้ำจิ้มหมูกระทะ แล้วเราก็จะกิน อ่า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 ชามของคุณนายบีน่ากินมาก ชามของโกโบก็มีผักเห็ดเข็มทองวุ้นเส้น ทั่วไปจ้ะ เด็กเจอเพื่อน
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ หนึ่งร้อยใช่ไหมคะ ค่ะ
เพื่อนเด็กอะไปอยู่ไปไปอยู่กับบิวตี้พิตตี้ก่อนแล้ว เพื่อนชื่ออะไรลูก
โอน
ชื่ออะไรนะ
ขายดีนะคะน้อง ขายดีนะคะ
ไม่ได้ถ่ายกับเด็กเลย เพื่อนเด็กชื่ออะไรนะลูก อ้นเหรอ เพิ่มโค้ก แล้วก็น้ำแข็ง
ดูปลาหมึกกรอบ
เยอะอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ
เป็นเตาเนี่ย รส
ชุดใหญ่ บีชุดใหญ่คุ้มไหมบีว่าคุ้มไหม
คุ้ม
คุ้มมันเยอะมากเลยเนาะ
เยอะเลย
นี่ยังกินไม่หมดเลย
ดู
กินแบบเพลินๆเพลินๆเลย
นี่ยังไม่หมดเลย อ่า เพลินๆเลยใช่ไหม
ข้าวโพด หลังบีไม่อยู่โจก็มากินกับป้าอุ้มก็ได้
หมดแล้วสรุป อืม หมดเกลี้ยงแล้ว แล้วหมดแล้ว เกลี้ยงแล้ว
เข้มไปละ
อร่อย
เนี่ยเสื้อกลับด้าน
เออ ดูมันใส่เสื้อ อะไรก็ไม่รู้
ฟันกูอยู่ไหม อ๋อ นั่นใช่กระดาษที่เขาให้มาไงที่มึงมายัดอะก็ดูเดี๋ยวว่ามันอะไร
เออ อ่ะ
นี่ไงสี่สิบสี่สิบ
เรากินกันเสร็จแล้วนะฮะ
เอ๊ะ
ตอนนี้ เป็นไงร้านเป็นไงมั่ง
ตอนนี้
โจดูดิ
อร่อย
โจ
กินเพลินมากกินได้เลย
อะไร
โค้กสี่สิบสี่สิบถังน้ำแข็งยี่สิบ
อ๋อ
เออ
อ๋อถังละสิบบาท
อันนี้มันคิด มันคิดสี่สิบ
อืม
อืม
บอกแล้วมันขายสามสิบห้าอะไรเงี้ยไม่ได้หรอก เพราะว่ามันในเซเว่นก็สามสิบสองแล้ว
เออเออ เออเออเออ
เป็นไงอ่ะ
จำไม่ได้
บีบอกก่อน เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยมาก
โอโจ้ด้วย
อร่อยเหมือนเดิมค่ะ
โอเค เด็กทุกคนมากินได้นะครับ วาสนาหมูกระทะ เปิดที่แถวบางบัวทองอยู่ข้างๆหมู่บ้านชลดา ข้างๆบ้านเราเลยออกมาหน้าหมู่บ้านตรง
ตรงข้ามโรงเรียนข้ามกับโรงเรียนนันเลย
เออโอเค ตรงข้ามกับโรงเรียนนันทนวรวิทย์เลยนะคะ คนมาทานเยอะยิ่งมืดมืด
เฮ้ยกุญแจรถอยู่ไหนวะ
มืดมืดคนเยอะไหมอยู่ที่กูนี่
มืดมืดเรามันจะมีการต่อคิวกันแต่ว่า
อ่า
ถ้าจะมาแบบช่วงบ่ายๆก็จะไม่ต้องต่อคิวนะ
เออบีไปถามหน่อยดิว่าเปิดกี่โมง สี่โมง วันนี้บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ นี่ก็โบกำลังเดินไปที่จอดรถนะครับ ดูบรรยากาศตอนกลางคืนแถวหมู่บ้านนะครับ อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเลย
ลูกค้าก็
ร้านสเต็กนี้ก็น่าทานนะครับ ดูสิครับน่ารับประทานมาก ดูหูน่ากินมากเลยอุ๊ย อุ๊ยเจอเพื่อน อ้วนจัง เอ้ยอ้วนจัง น่ารักจังเลยเมียวเมียวเมียว ดูทำหน้าชะงน แต่เจอเพื่อน บรรยากาศนะครับนี่นี่คือโรงพยาบาลชลดาเห็นไหมครับอยู่ตรงข้ามหน้าหมู่บ้านของเราเลยนะครับ นี่นะครับตรงข้ามหน้าหมู่บ้านเรามีโรงพยาบาลชลดาแล้วก็มีเทศบาลที่สามารถทำบัตรประชาชนได้เลยนะครับ นี่นะครับเราสามารถทำบัตรประชาชนที่นี่ได้เลยนะครับ ออกมาหน้าหมู่บ้านก็เจอโรงพยาบาลชลดาเจอธนาคารไทยพาณิชย์นะครับแล้วก็เจอ เอ่อเทศบาลบางบัวทองสามารถทำบัตรประชาชนทำอะไรเกี่ยวกับธุรกรรม ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ สุดยอดที่สุดแล้วครับ มีร้านเครื่องเขียนด้วยนะ นี่เครื่องเขียนแบบ ที่นี่เปิดมานานมากเลยนะครับ นี่เลยสำหรับเด็กนักเรียนแล้วก็เทศบาล นะครับมีคลินิกด้วยนะครับ มีธนาคารวิสาหกิจขนาดย่อมแล้วก็คลินิก คลินิกหูคอจมูกและกระดูกนะครับอยู่ที่นี่ หูคอจมูกและกระดูกนะครับ อยู่ที่นี่ด้วยเลย นายแพทย์ธนากร นะครับ อันนี้ก็ถึงหมู่บ้านเราแล้วนะครับ เอาละถึงหน้าหมู่บ้านแล้วครับนี่คือทางออกของหมู่บ้านเรานะครับ นี่ทางออก นะครับ ทางออกนะครับ อ่า แล้วเราจะไปที่ทางเข้านะครับนั่นคือทางเข้า มาเอารถไกลมาก อ่า เพราะที่นั่นไม่ค่อยมีที่จอดนะครับ นี่ทางเข้า ทางเข้าหมู่บ้าน โอเคและนี่คือหมู่บ้านชลดา นี่เลย หมู่บ้านชลดาของเรานั่นเองนะครับ ทางเข้าและทางออกอันนี้ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สาขาใหญ่อยู่ที่นี่เลย คนก็เข้าหมู่บ้าน เข้าไปเอารถกัน มีเซเว่นเลย มีที่จอดรถสำหรับคนในหมู่บ้านสมาชิกด้วยนะครับ โกโบก็เข้ามาจอดบ่อยๆนะครับ ทำความเคารพท่านหน่อยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้โกโบด้วยนะฮะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ อิ่มหมีพีหมันมาก